สวัสดีค่ะสิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วค่ะในช่องกินแซ่บแบบนัวนัว
พบกัน แซ่บแบบนัวนัว
วันนี้
วันนี้มากิน
กิน
กินอะไร
ก๋วยเตี๋ยว อีกแล้ว
เอา
ครับ
ใครจะเอาถ้วยไหน เท่ากันหมดเลย
เตอร์
แต่ว่ามันร้อนนิดนึง เอาเตอร์เอาตัวนี้ใส่ซีอิ๊วดำให้ทั้งสองคนแล้ว
เตอร์ เตอร์
อันนี้ผักมีใครเอาไหมคะ เอาว่างไว้นี่เนาะอ่ะผัก
เตอร์เอา
ทานได้เลยคนเลย
นี่น้ำขิงใส่อันนี้ไหมมันอร่อยนะ
ระวังมันร้อนนะ
เราชอบ เราชอบพอดีเลย
จ้าพอดีเอาทำกินเลยค่ะ คนอยากทายสองคนเพิ่น
เจล
<laughs> เอากินกับเอากินกับก๋วยเตี๋ยวเดียว
เจล
ไม่ครูจะมากินกับมะม่วงไปเอาเลยทำเลย
นะ
เดี๋ยวครูมา
ว้า
ตั้งใจกิน
ครับ
ไม่ม่วงมึงไง
เอากินเลย
กินดิครับรออะไร
กินดีครับคนดีครับ
แยกกิน
เชิญด้วยเชิญด้วยเชิญท่านผู้ชม
มากินด้วยกันนะครับ
นี่กันนะครับ
อ่าคนชิม
เดี๋ยวมาลองโชว์ให้เขาดู <laughs> กินนะครับรออะไร
กินสิคะโลอะไรคะ
นะ
อุ๊ยไปหมดแล้ว
ยา
สวัสดี
อะไรค่ะ
ค่ะคุณครูพัต
ครู สวัสดีครับคุณครูหุ่นผิง
กินน้ำอยู่ไหม
โอเค
แอบกินน้ำก่อนครูยังไม่มานะ
เฮ้ย
กินเลยลูกไม่ต้องหันมามอง
ได้กินน้ำครับ
ครับ
น้ำขิงก็กินน้ำมันเตอร์ น่ากิน
ไม่ไม่กินน้ำก็กินข้าวเลยเพราะว่า
ครับ
คนไหนไม่กินข้าวเนี่ยก็จะไม่มีแรงพูดนะครูจะบอกให้นะถ้ามัวกินแต่น้ำนะเอากิน
อ่าเส้นเราทำไมอ่อน
เป่าด้วย
อ่อนยานจังเลยอะ
เสร็จแล้วก็อ่อนเหมือนกันดิงนะดิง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 
อืม เอาชอบไม่ใช่เหรอมีเหลืองน่ะ
จะเริ่มตักกินผักก่อนเลย
ครับ
ขอโบลพาแน่
โหระพาเอาเอาโหระพาให้เฮอน้ำขิงแน่
ปลาเอาฮอตไม่ถึง เอาไปไหม
คู่กินบักม่วง
โอ้
คู่กินมักม่วง
เอากินเร็วๆแข่งกันกินสิ ใครกินเก่งนี่ครูว่าน่ะโอ้ย
มันมีเวลาอยู่ข้างบน
ใช่มีเวลานะกินแข่งกันที่เป่าดิเตอร์เร็วๆจะได้ขึ้นอนุบาลสามไหมนี่
เด เตอวัด
อนุบาลสี่นะ
เอาโตงใส่ในนี้โตงรู้จักโตงไหม โตงใส่เลย
ตรง ตรงเส้นนี้เป็นตะแสบ
โตงเซอร์เลยบอกเป็นยัง
ตา
อืม
ตา
ครับสิ ครับสีน้ำขิงก็ถ้าเตอร์พูดก็ค่ะ มีอะไรเหรอเพื่อนเตอร์มีอะไรเหรอท่านหมื่นเตอร์โอ้โหขิง
เออ
สู้ อืม น้ำขิงเนี่ยทำอย่างนี้ก็ได้กินดีๆอ๋อ ตามภาษาเด็กหน่อยด้วยค่ะ
อ่า
เดี๋ยวกินดีๆเอาขยับไปให้ครูต้องด้วย
หืม
อืม
หืม
อืม เอาเร็วกูจะดูกูจะแข่งว่าเท่าเดิมเลยไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย
เมย์แปลว่าไม่น่ากินหมด
ดูปากซะเนาะ หืม
แปลว่า เยอะแต่กินไม่หมดหรอก
ไม่หมดไม่เป็นไร ปิดเทอมไปทำอะไรกันบ้าง หืม
ตอนปิดเทอมหนูพาพ่อหนูไปเที่ยว
ไปเที่ยวที่ไหนคะ
ไปเที่ยวที่สวนน้ำ
สวนน้ำค่ะ
วันนี้พ่อ สวนน้ำค่ะ
เตอร์ก็
ซ่อมหลังคาที่บ้าน
ไม่ใช่เตอร์เล่นทะเล
ทะเลอะไรครูเห็นอยู่ที่บ้านอยู่ทะเลอีหยัง
นะบ่าว วันก่อนที่ครูไม่ที่ครูไม่ได้พาเตอร์ไปถ่ายคลิป
ความจินตนาการของเด็กน้อย มันมีอะไรบ้างในทะเลน่ะลูก
ก็
กระปู
ก็ใช่เซ เรา
กับ
มีปลาคออยู่บ่
เม
ปลาสลามอยู่บ่
<laughs> บอเม
แม่บ่ซื้อ
เอาซดซดซดไม่เล่น ซดกินดีๆลูก
ทำไมมาของเติมมันเยอะ
ตั้งใจทำดีๆ
พอตัวทำดีๆสิ
อืมพัตเตอร์ทำดีๆนะ
ห้องหนูดูสิ
อืม เป่าด้วยนะลูก
อุ้ยลวกปาก
เป่าก่อนเป่าก่อนค่ะ
เอออย่าไปน้อยเราไม่มีขา
เอาขยับมาหาครูหน่อยมะ อืมเอา
เออโลลิ้น
ลองคู่กับข้าวยากค่ะ
น้ำขิงเรากินแบบธรรมดาเลยนะไม่ต้องใส่อะไร
ไม่ได้ว่าง ได้
มีบอย
เอากินเลย เขากำลังเตรียมงานเห็ดปัดฉิม ปัดฉิมพี่ๆเอาเร็วๆตั้งใจกิน เอาตั้งใจกินเร็วๆเรียกพี่กินด้วยสิ เอิญไหมน้ำขิง มาเด้อมากินก๋วยเตี๋ยวทำไม
เยอะ
มาเดินมากินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยวครับ
โอ้ย เออพี่มองหน้าเรา
อืมเอากินเลยกินเลย
ข้าวเสริมเธอเปล่า
อนุบาลปิดแล้วแต่ว่าปสี่หาหกย่างย่างว่าปิดค่ะ อืม เอาแล้วเด้อ บัดนี้ครูสิเมื่อบานได้แบบ
ฮะ
เดี๋ยวเราเปิดเทอมค่อยพอกันกับเด็กใหม่ เปิดเทอมค่อยเจอกันนะคะนอนลูกเนาะ
ครับ
เปิดเทอมพอดีขึ้นอนุบาลอะไร
สา
ผม
ห้องคุณครูอะไร
คุณน้อย
อืม
อืม
ฮะ
พี่บอยไหม
อืม
นี่
พี่บอยเนี่ยขี้เกียจ
เกลียดถ่ายคลิปใช่ไหม
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตั้งใจตั้งใจทำตั้งใจกินเร็วๆไม่เล่น ไม่เล่นไม่เล่น
มามาเอียงเราทำไมน้ำขิง
ไม่เล่นค่ะโอ้ลมมาแล้วโอ้มีแห้งมีแห้งลมมาแล้ว
แห้งๆ
ฮ้อนเอาไรโอ้เอาฮ้อนแห้ง
เป็นอะไรเนี่ย
เอาซดน้ำ
ยอเตอร์เต็มไปด้วยก๋วยเตี๋ยว
มันหลาย ก็เลยมากินพ่อ เล็กน้อยเพิ่นอยากถ่ายคลิปครูกับบ่มีเวลาค่ะ วันนี้ครูเพิ่งมีเวลามาหาเพิ่นมันเป็นยามเที่ยงน้องเขาอาจสิกินข้าวแล้วหรือจังใดจังสินะ
โอ้ เออก็
กินข้าวกับอะไรนะบอกบอกเอ่อ เอฟ ซี สิคะ
หนูกินข้าวกับแกงเห็ดค่ะ
กับ แกงเห็ดเซอร์อีหยังแน่
ข้าวผักหวาน
เซอร์ผักหวาน เซอร์ไข่มดแดงอยู่บ่
เซอร์
เซอร์
แล้วก็กินเหมือน
พัตเตอร์ก็กินกับทอดอะไร
ทอดไข่
เบิก
ทอดไข่
ไม่ใช่กินเหมือนน้ำขิง
เอาคนบ้านคนละหลังจะไปกินเหมือนกันได้ยังไง
อ้าว
เพราะเราก็เลยอยากถ่ายคลิปเพิ่นบ่ได้ถ่ายคลิปเพิ่นก็สิขึ้นฮอดเพิ่น เพิ่นเคยเฮ็ดเนาะ คู่กับบ่ว่างจังซี่นะคะ
อืม
เอาเร็วๆก็จะปิดเทอมแล้วนะคะบอกสิ
เออเออ
ไม่เล่นค่ะไม่เล่นไม่เล่น
มันขาดเหรอ
บอกสิ ก็จะไปหาพ่อที่ไหนบอกสิ
กรุงเท
กรุงเทพ
พ
แล้วก็จะได้ไม่มีเวลาถ่ายคลิปคุณครูก็จะกลับบ้าน
นี
สงกรานต์พ่อหนูมาก็เปิดเทอม
่
สงกรานต์ก็มาเพราะว่า บ้านอยู่หนองคายเนาะค่ะเนาะกับสิเมื่อบ้านไปหา
น้ำขิง น้ำขิงดูแขน
เฮ็ด
อย่า
อ่าเฮ็ด
จะกงจากการเจ้าของปิดเทอมกับเมื่อบ้านค่ะเมื่อบ้านแต่ว่ามาสอนอยู่สกลนครเนาะคือตามตามที่แบบว่ารู้กันนั่นล่ะ ธรรมดาล่ะปิดเทอมก็ต้องเมื่อบ้านเนี่ยก็สิไปไปมามา แน่พุ่นล่ะนายบอยก็สิเปิดเทอมพุ่นล่ะค่ะ พ่อกับ กินกินกินลูกตั้งใจกินดีๆดูหน่อยเนาะอนุบาลเขาไม่ได้ปิดเทอมกับเราเนาะ โอ้เหงื่อขอบตาแสบตาแล้ววันนี้ พอแล้ว เอาน้ำขิงอิ่มยัง
เผื่อเข้าจมูก
เข้าจมูกเหรอลูก ทำไมเข้าจมูก <laughs> แสบไหม แสบไหมแสบไปไปลุกไปล้างในห้องน้ำเรา ให้พัตเตอร์กินต่อ หมดสวย
แล้วก็หยิบแล้ว
อ่ะเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอน้ำขิงมาปิดคลิปด้วยกันก่อน
ครับ กินน้ำก่อน เอาไปอยู่ข้างล่าง
ดีขึ้นไหม ได้อยู่ใช่ไหม
เป็นอะไรน้ำขิง
เช็ดน้ำสิ
ผู้สาวใส่กางเกงโรบอทผู้เด้อนี่ผู้สาวนะ
ถ้าใส่เกงถ้าใส่สเกนสไปเดอร์แมน
ผู้สาวก็ได้ อ่ะยืนยืนอยู่ตรงนี้ก็ได้ขอบคุณหลายๆสิ
ขอบขอบคุณหลายๆครับ
ที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง
ติดตามรับลม สกินแซบแบบนัวนัว
ของกินแซ่บแบบนัว นัว
วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ